สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจก็คือหวยเวียดนามนะ เวียดนามเฉพาะกิจจะออกทุกๆวันเวลาประมาณ 16.00 น.ก็คือ 4 โมงเย็นนั่นแหละ ก็ขอเรียนให้สมาชิกท่านที่เข้ามาใหม่ให้ทราบนะครับว่าช่อง vip tammada ก็จะมาลงคลิปฮานอยให้วันละ 4 คลิปนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ ฮานอย VIP นะครับ จะมาลงให้ทุกๆวันเลยนะครับขอเรียนให้สมาชิกที่เข้ามาใหม่ได้รับทราบด้วยนะครับ ก็เลยฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้รับชมทั้ง 4 คลิปนะครับ เฉพาะฮานอยนะ อย่างอื่นก็มีมากมายเลยประมาณนี้ ก็จะเปิดดูหรือไม่เปิดดูก็ได้นะครับ ประมาณนี้ เพราะว่ามันจะมาหาทุกคลิปทุกคลิปเลยไม่ว่าจะหุ้นไทย หุ้นนิเคอิหุ้นอะไรต่างๆมาหมดเลย ประมาณนี้ <coughs> สะดวกสบายไม่ต้องค้นหายากนะครับ กดคำว่าติดตามแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณสมาชิกเก่าทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยนะครับ แล้วก็กดถูกใจให้กำลังใจเป็นช่อง vip tammada ทุกคลิปเลย ผลเมื่อวานนี้ออก 17690 นะครับออก 19572 นะ ให้ 123 มา 72 นะครับ มา 72 แล้วก็มา 1 หลักร้อยด้วยเด่นนี่เดินดีอยู่แต่คู่เจาะให้ระมัดระวังนะครับ คู่เจาะนี่มักจะพลาดนะ แต่เด่นนี่มาแน่นอน หาสำนักอื่นมามัดใส่กันก็ดีเหมือนกัน มันจะได้ลดความเสี่ยงไปเยอะเลย เพราะว่า VIP จะวางคู่เจาะไว้น้อยชุดอยู่ มันก็เลยมีโอกาสพลาดว่างั้นเถอะ ต้องเล่นยาวๆ เอาตัวที่เน้นที่ฟันเล่นนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ เด่นวันนี้ก็มี 2 3 4 นะครับ เน้นที่ 3 กับ 4 นะ2 3 4 เน้นที่ 3 กับ 4 เราได้เด่น 2 3 4 แล้วเราก็มาหาคู่เจาะเอานี้คู่เจาะตามนี้นะคู่เจาะตามนี้ จดเอาทุกตัวนะครับ 3 9 9 3 3 0 0 3 3 1 1 3 3 6 6 3 3 7 7 3 3ที่หลายตัวเพราะว่าฟันธงนะ ฟันธงชุดเน้นคือ 3 นะนี่เลข 3 นะครับ ตัวกันก็คือ 2 นะครับ ตัวรองก็คือ 4 นะครับ รอง 3 4 นะครับ ฟันธงที่ 3 นะ จับใส่ตามนี้นะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับก็ขอให้ท่านจดตามนี้นะครับ ก็ขอให้โชคดีโชคดีนะ ดูไม่ทันจดไม่ทันก็พักวิดีโอไว้หรือไม่งั้นก็ดูอีกรอบก็ได้สำหรับวันนี้โชคดีครับ สวัสดีครับ